เจริญธรรมสำนึกดีค่ะเจริญธรรมค่ะพี่เอ็มค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเรายกค่ายจากสันติอโศกนะคะมาที่สวนป่านาบุญสามนะคะ พี่จันเจ้าคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้อาจารย์หมอเขียวได้มีการบรรยายนะคะ ที่บนเวทีนะตอนนี้เนี่ยอาจารย์พากำลังจะพาเราไปที่
ค่ะ พาพี่น้องไปชิ
พาพี่น้องไปดู
ค่ะ การทำโคกพอเพียงนะคะ
โคกหลุมพอเพียงใช่แล้ว
ค่ะตอนจุดนี้เราอยู่บริเวณหน้าสวนป่านาบุญสามนะคะอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็อาจจะมาอธิบายเรื่องของต้นไม้
หนึ่งหนึ่งสองสาม
พืชผัก ต่างๆนะคะ ให้พี่น้อง
ค่ะ
รถของใครเนาะอยู่หน้า
ได้ทราบ
ค่ะ
โคก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรานะคะ
ตรงนี้เนาะ อ่ารถมันขยับหน่อยนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาชมตรงนี้
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ได้พูดคุยกับพี่น้องของเรานะคะ
ค่ะ
จะเลื่อนมาตรงนี้ก็ได้นะด้านหน้านี้หน่อยนึง
ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
ก็ได้จะเลื่อนมาตรงนี้ก็ได้ครับ
เข็น
เดี๋ยวเราจะดูจุดนะคะว่าท่านอาจารย์จะพาพี่น้องไป
อ้าวพี่น้องอ่าพี่น้องมาทางนี้นะ มาทางนี้มาทางนี้
ชมตรงจุดไหนบริเวณไหนคะนะคะพี่เอ็ม
ค่ะ น่าจะพาไปดูโคกเขาเรียกว่าพาชมสวนของสวนป่านาบุญสามนะคะ
ค่ะ ค่ะ พาชมสวนค่ะ ค่ะ
ค่ะณตอนนี้นะคะก็อาจารย์นะคะพาเดินเหมือนกันได้พาออกกำลังกายเลยนะหลังจากที่ได้ฟัง
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
การบรรยายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
อ่า
ถือว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่พี่น้องจะได้มาเรียนรู้การสร้างอาหารดีด้วยนะคะเพื่อให้สุขภาพ
ใช่ค่ะ
ไม่นานไม่นานเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายกระชับกระชับแล้วก็
ดีค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่น้องก็จะได้รู้ว่าทำไง อ่าหนึ่งสองสามอ่าดังแล้วดังแล้วอ้าวดังแล้ว
อ่าท่านอาจารย์เปลี่ยนไมค์นะคะ
อันนี้เรียกว่าโคกพอเพียงนะที่เราออกแบบไว้เนี่ยโคกพอเพียงนี่จะสามารถปลูกพืชได้ทั้ง
ขอโทษค่ะ
ทั้งฤดูฝนทั้งฤดูแล้งอ่าเดี๋ยวบอกบอกวิธีการทำก่อนแล้วก็จะบอกว่า
เชิญค่ะ
มัน มีรายละเอียดยังไง
เชิญค่ะ เชิญเลยเชิญเลย
อ่า วิธีทำเขานี่นะเราเอากิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้า
เชิญเลยค่ะ
มากองกองกองขึ้นไปเลยถ้า
เชิญค่ะคุณอา
มันมีสองกรณีนะหนึ่งถ้าเรามีดินเยอะเนี่ย เราสามารถกองกิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้าเนี่ยเรากองไปได้เลยกองประมาณหนึ่งถึงสามคืบโดยกิ่งไม้เนี่ยเอาไว้ด้านล่างสุดคือตัวไหนแข็งๆเอาไว้ล่างสุดแต่ถ้าเราไม่มีกิ่งไม้เราก็ใช้ใบไม้ใบหญ้าได้เลยนะใบไม้ใบหญ้าเศษอาหารกองสูงประมาณหนึ่งถึงสามคืบนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามีดินน้อยมีดินน้อยให้เราขุดดินตรงนั้นออกมา ให้เราขุดดินตรงนั้นออกมาลึกประมาณหนึ่งถึงสามคืบแล้วแต่เราจะขุดได้ความกว้างแล้วแต่เรามีแรงตอนนั้น
เชิญค่ะเข้าไปข้างในได้ค่ะ เชิญเลยเชิญ
นะครับแล้วก็ใส่กิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้าลงไปแล้วเอาดิน แล้วใส่ลงไปแล้วให้มันสูงเหนือดินขึ้นมาหนึ่งถึงสามคืบเลยแล้วก็เอาดินกลบเอาดินที่เราเราขุดออกมานั่นแหละกลบกลับไปนะครับทำไปทีละน้อยได้ไม่ต้องทำทีละเยอะเราทำทีละน้อยได้ก็ทำทีละคืบสองคืบสามคืบก็ได้ถ้าเรามีกำลังน้อยนะไม่ใช่ว่าทำทีเดียวใหญ่แบบนี้เลยนะทำไปทีละน้อยก่อนเพราะพอเรามีแรงอีกเป็นไงเราจะมาขยายอีกเราก็ขุดออกไปเราก็ขุดดินตรงนั้นออกตรงตรงที่เราจะขยายขุดดินออกมาแล้วใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็กอง
ร้อนดีทั้งเวลาล่ม
ดินเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ขยายได้เราจะขยายเท่าไหร่ก็ได้
เปิดหายพี่ก็เหมือนกันพี่ก็ไม่ได้ ที่ในรถมีทั้งงอบมีทั้งอะไร
นะแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าสมมติว่าใครมีดินเยอะอยู่แล้ว
แต่เวลาคุณได้คิดแล้วจะมันนั่นแหละ
นะมีดินจากที่อื่นดินดีเยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้องขุดเลยก็เอากิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้ามากองเลยจะกองบนดินอะไรก็ได้ดินเหนียวดินทรายดินร่วนดินลูกรังก็ได้นะกองบนถนนก็ได้เพราะเราเคยทำมาแล้วนะกองบนหินก็ได้กองบนพลาสติกก็ได้สรุปแล้วมันปลูกได้ทุกพื้นที่อ่ะนะโดยวิธีนี้พอกองไปเสร็จทำไงครับเราเอาดินมาแปะ
มวยมวย มวย แม่ถามอะไรนะ
เราดินที่เราขุดออกมาเนี่ยแปะเข้าไปนะ แล้วทีนี้แปะเข้าไปเท่าที่เรามีนะให้ดีถ้ามันมีดินที่เราคลุมไปสักประมาณคืบหนึ่งจะดีนะครับคลุมอินทรีย์วัตถุไปสักคืบหนึ่งจะดีนะเสร็จแล้วจากนั้นพอเราจะปลูกเราจะปลูกตรงไหนสมมติเรามีดินน้อยบอกงี้ก่อนถ้าเรามีดินน้อยเราแปะเป็นบางพื้นที่ที่เราจะปลูกก็พอเอาดินเรานั้นไปแปะก่อนแล้วก็แหวกดินตรงนั้นออกนะกว้างยาวลึกสักคืบหนึ่งแล้วใส่ดินดีเข้าไปดินที่เราจะปลูกอะใส่ดินดีเข้าไป ดินดีทำไงทำไม่ยากดินดีเนี่ยให้เอากิ่งไม้ให้เอาใบไม้ใบหญ้าหรือเศษอาหารไปคลุกกับดินเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีนะไปคลุกกับดิน นะแล้วก็ ถ้ามัน ให้มันมีความชื้นพอหมาดๆถ้าเป็นเศษอาหารส่วนใหญ่มันจะชุ่มชุ่มอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องผสมน้ำคลุกคลุกคลุกกันแล้วก็จบแต่ถ้ามันไม่ใช่เศษอาหารนะมันเป็นใบไม้แห้งอ่าเป็นใบไม้เป็นหญ้าแห้งเนี่ยเราคลุกกับดินเสร็จให้เรารดน้ำให้มันชุ่มๆหน่อยให้ชุ่มพอหมาดๆมาได้ไหมก็ว่าเราเหมือนเราซักผ้าเราบิดผ้าหมาดๆน่ะมันประมาณนั้นแหละกะประมาณนั้นจุลินทรีย์มันจะทำงานดีแล้วเอาไปใส่กระสอบไว้ ไปใส่กระสอบไว้หรือเอาอะไรมาคลุมไว้ก็ได้เดือนหนึ่งมันจะเป็นดินปลูกชั้นดี นะนั่นเป็นปุ๋ยเป็นดินปลูกชั้นดีเลยเอามาปลูกได้เลยนะครับหรือจะผสมกับดินเปล่าอีกหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้แล้วก็ใส่ลงไปในจุดที่เราจะปลูกเราจะปลูกอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะครับแล้วในโคกเราสามารถปลูกผสมผสานได้เราจะปลูกอะไรผสมผสานก็ปลูกไปเลยอันนี้ดาวดอยนะดาวดอยเนี่ยเราปลูกคลุมไว้ดาวดอยอ่อมแซบบ้านอ่อมแซบป่าเนี่ยมันเป็นนี่แหละที่เป็นผักปั่นแหละนะอันเนี้ยนะอันนี้ดาวดอยนั่นอ่อมแซบบ้าน เดี๋ยว อ่า อ่อมแซบป่ากับอ่อมแซบบ้านคนละตระกูลเดี๋ยวเราค่อยไปดูหน้าตาเขานะไปดูของจริงเขาเนี่ยเราสามารถที่จะ มีพวกนี้เนี่ยเป็นอาหารได้ด้วยแล้วพอมันเยอะเกินไปถ้าสมมติกินไม่ทันขายไม่ทันอะไรไม่ทันตัดลงเป็นปุ๋ยต่อได้เราไม่ต้องไปหาปุ๋ยที่อื่น เราจะทำปุ๋ยในพื้นที่เองเลยเราตัดลงเขาก็เป็นปุ๋ยละตัดลงก็เป็นปุ๋ยแล้วแล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ตัดลงอีกก็เป็นปุ๋ยละตรงไหนเราจะปลูกเราไปแหวกตรงนี้ออกเราก็ถอนออกแล้วเราก็ใส่ดินดีเข้าไปแล้วก็ปลูกได้นะแล้วเอาตัดตรงนี้คลุมก็ได้
หาไปเองไม่เจอ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใช้ทั้งเป็นสมุนไพรเป็นอาหารเป็นปุ๋ย ก็ได้หมดเลย นะเอาไว้คลุมดินก็ได้นะครับนี่เราก็สามารถปลูกพืชหลากหลายได้นะเราสามารถที่จะปลูกผลไม้ได้ทุกอย่างแหละผลไม้เราจะปลูกก็ได้เราจะปลูกพืชอื่นๆปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกดาวดอยปลูกอ่อมแซบปลูกอะไรก็แล้วแต่เราที่เราจะกินจะใช้อะนะเราก็ดูระยะห่างให้มันพอเหมาะ แล้วก็รดน้ำรดน้ำก็เนี่ยระบบน้ำเราอยู่อย่างนี้นะแล้วแต่ใครจะทำระบบน้ำแบบไหนก็ได้แล้วแต่ใครจะทำไอ้น้ำก็รดน้ำพอชุ่มโดยวิธีการนี้หน้าฝน มันก็จะพืชจะเจริญงอกงามดีเพราะน้ำจะไม่ท่วม น้ำก็จะไม่ท่วมเพราะเขาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยพอถึงหน้าแล้ง พอถึงหน้าแล้งเขาก็เก็บความชื้นได้ดีเพราะเขามีอินทรีย์วัตถุ นะเพราะฉะนั้นจะปลูกพืชได้ทุกฤดู เกษตรกรจะมีปัญหาส่วนใหญ่นะ อ่าก็คือหน้าฝนแล้วน้ำมันเยอะไปแล้วพืชตาย อันนี้จะมีปัญหาปลูกพืชไม่ได้หลายชนิดเลยนะพอถึงหน้าแล้งก็แล้งเกินไปร้อนแล้งเกินไปก็ไม่รอดอีกเช่นเดียวกันนะแต่วิธีนี้แก้ปัญหาได้หมดแล้ววิธีการนี้แก้ปัญหาเรื่องหญ้าเยอะได้เพราะว่าอะไรหญ้าที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะ มันจะขึ้นบนบนมันจะไม่ลึกมันเกาะมันเกาะบนบนมันจะถอนง่ายถอนแล้วก็ลงเป็นปุ๋ยได้เลยนะครับมันมันจะไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าเพราะว่ามีเยอะเท่าไหร่เรายิ่งชอบ นะมีเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งชอบเพราะอะไรเพราะว่าจะได้เป็นปุ๋ยให้เรานะ พอขึ้นมาพอประมาณแล้วคืบสองคืบแล้วก็ถอนลงไปเป็นปุ๋ยได้อีกแล้วมันถอนง่ายเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากข้างล่างนู้นมันจะเกิดผิวๆมันจะถอนง่ายๆ แล้ววิธีการนี้จะไม่ต้องพรวนดิน เพราะอะไร ไม่ต้องพรวนดินเพราะว่ามันโปร่งอากาศมันจะเข้าได้ดีรากก็ชอนชัยได้ดี นะไม่ต้องไม่ต้องพรวนดินเลยนะครับแล้วถ้ารากพืชไปถึงไหนต้นต้นพืชเราไปถึงไหนแล้วเราต้องการสมมติว่าดินตอนนั้นมันน้อยเราก็ใส่ดินเพิ่มเข้าไปได้ใส่ดินปลูกเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะแล้วพอเรารดน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้นครับพอรดน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะอินทรีย์วัตถุที่เรามากองมันจะกลายเป็นปุ๋ยทั้งหมดเลยนะเนี่ย อันนี้กองปุ๋ยนะทั้งหมดคือกองปุ๋ยทั้งกิ่งไม้ใบไม้เป็นปุ๋ยหมดเลย
อาจารย์ ตามไม่ทันตอนแรกมาไม่ทัน
อ่า
อ่า สูงเท่าไหร่คะ
สูงประมาณ หนึ่งถึงสาม คืบ
รับทราบ
อ่าจากจากพื้นดินประมาณ หนึ่งถึงสาม คืบจะกำลังดี นะครับ โอเคไหม
อาจารย์คะไอ้เศษอาหารที่ไอ้เหลือในครัวนี่นะคะ
เดี๋ยว
ต้องเอามาคลุกกับดินก่อนใช่ไหมคะ
ถ้าให้ดีมาคลุกกับดินก่อน
เพราะว่าเคยเทใส่ในโคลนแล้วมันตายเลย
อ่าอ่าถ้าให้ดีคลุกกับดินก่อน เศษอาหารที่อยู่ในครัวเนี่ยให้มาคลุกกับดินก่อนเพื่อเจือจางมันด้วยแล้วเพื่อให้มันหมักด้วยนะคือจริงๆเนี่ยเศษอาหารที่อยู่ในครัวถ้ากินแบบสูตรแพทย์วิถีธรรมเนี่ยเอามาใส่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มันไม่เค็มไม่รสไม่จัด แต่ไอ้ไอ้ที่เอาเอาเศษอาหารแล้วไปใส่เลยแล้วมันตายอ่ะเพราะว่ามันรสจัดขนาดคนยังจะตายเลย คนกินก็เป็นโรคอย่างนั้นนะพืชก็เหมือนกันนะมันรสจัดไป
จริงแล้วต้องคลีนอาหารตั้งแต่แรก
อ่า อ่าใช่ใช่ <laughs> ถ้ามันรสไม่จัดอ่ะมันใส่ได้เลยนะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรใส่แล้วก็ดินกลบไว้เพราะว่าแมลงวันจะได้ไม่ตอมถ้าเขาจะเปื่อยไปของเราเนี่ยมาใส่ได้ทันทีเลย สูตรอาหารสูตรเราแต่ถ้าเราได้เศษอาหารมาจากคนอื่นเรามาใส่เลยไม่ได้นะเพราะว่าเขาปรุงรสจัดเราต้องไปคลุกดินก่อนมันก็จะเจือจางไปคลุกกับใบไม้ใบหญ้าก่อนคลุกกับใบไม้ใบหญ้าหรือกับดินก่อนมันจะเจือจางเจือจางแล้วมาใส่ได้เลย
มันมันมันแฉะแล้วมันเน่าอยู่ที่โคนนี่มันเนี่ยที่มันตายอะคือมันแฉะแล้วมันเน่าอยู่ที่โคน
อ่า ที่มันแฉะมันเน่าอยู่ที่โคนก็เพราะว่านั่นแหละมันรสจัดนั่นแหละ
เอยเศษเปลือกผักผลไม้
อ่าฮะครับไปคลุกดินก่อนถ้าเป็นอย่างนั้นคลุกดินก่อน
อาจารย์คะ
คลุกดินแล้วทิ้งไว้หนึ่งถึงสี่สัปดาห์แล้วเอามาใช้ได้เลย
อาจารย์คะแล้วดินเรา
ครับ
อาจารย์คะ
ซื้อไปได้ไหมคะ
เอาดินซื้อไปได้ไหม <laughs> ตอนนี้ยังไม่พอนะเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าแต่ตอนนี้กำลังตั้งหลักอยู่เดี๋ยวก็จะผลิตได้แล้วคิดว่าอีกสักเดือนหนึ่งน่าจะซื้อได้ อีกสักเดือนหนึ่งถ้าใครจะซื้อดินนะซื้อได้แต่ตอนนี้ตอนนี้ ขอขอขอใช้ทางนี้ก่อนแล้วจะทำเผื่อ
อาจารย์คะขอเรียนถามค่ะ
ครับ อ่า
เคยเอาเศษอาหารมาหมัก แล้วทีนี้
อ่า
ปัญหาที่เจอคือมด
อ่า
มดมันขึ้นเศษอาหาร
อ่า
แล้วก็มี
ไม่เป็นไรฮะ
มีหนอนมีตัวมีเชื้อราด้วย
แล้วหมักแบบไหนหมักหมักแบบไหนคลุกกับดินนี่เหรอ
ไม่ไม่ได้คลุกค่ะ เอาเอาถุงใส่แล้วก็เอาเศษอาหารใส่เลย
โอ้โห โอ้อันนั้นหมักไม่ถูกหมักไม่ถูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวกันพูดกันหมักเดี๋ยวเราไปพูดทางนั้นดีกว่าทางร่มดีกว่าไป
ไปขอไปครับ
อ่าเดี๋ยวไปทางร่มกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามกันทางร่มนู้น
เดี๋ยวเป็นลมขึ้นมา
อืมอ่าอ่าอ่า
นะอันนี้แดดนะ
อ่าเมื่อกี้นี่ดีแล้วล่ะถามตรงนี้นะหมักไม่ถูกเดี๋ยวจะพาไปดูในร่มนี่เห็นไหมครับมันก็เริ่มงามแล้วแต่ละอย่าง
ถามดีแล้ว
นะ อ่าเดี๋ยวต้นกล้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะเราเราไปดูหมักปุ๋ยแล้วค่อยแล้วค่อยกลับมาดูนะอันนี้ต้นกล้าพืชพื้นบ้านอ่าพืชพืชสวนครัวแล้วก็มีต้นกล้าพืชพื้นบ้านอ่าพาดูหน้าตาเขาสักนิดนึงก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ไปมันอ่าเนี่ยเขาก็บอกกันนี่นี่หูปลาช่อนเนี่ยลิ้นปี่เนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะ
ว่าผักลิ้นปีด้วยเนี่ย
อันนี้ watercress เล็กอ่ะ watercress เล็กอ่านั่นน่ะ
ผักลิ้นปี อ๋อมันเรียกว่าหัวปลาช่อนเนาะ
อันนั้น watercress เล็ก นี่โทษทีอ่านะ watercress เล็กอ่าอันนี้ลิ้นปี่เนี่ยหูปลาช่อนมีมีป้ายไว้อยู่อันนี้ผักปลาใบมนเนี่ยนะอย่างเงี้ย
ใช่ผักลิ้นปี
อื
นี่ผักป่าใบแหลมเนี่ยยาทั้งนั้นอ่ะทั้งอาหารทั้งยานี่ดาวดอยนะ
ม อืม อืมฮึ
อ่าอันนี้อ่อมแซบบ้าน
สรรพคุณมันต่างกันยังไงกับอมแซ่บ
อ่าพวก
ป่าคะสรรพคุณ
พวกนี้มันจะ พวกนี้พวกโทนเย็นอ่ามันสรรพคุณมันจะคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะโทนเย็น
โปรตุเกส
อยู่ที่ใครสบายกับอะไรนี่ watercress นะ watercress ใหญ่นี่อ่อมแซบป่าหน้าตาแบบนี้อ่อมแซบป่าหน้าตาแบบนี้
อ๋อนี่ยังไม่มี
นะนี่โสมไทยเนี่ยไอ้สิบเอ็ดอย่างที่อาจารย์บอกว่าควรจะมีไว้อ่ะนะเนี่ย นะนี่โสมไทย นะอันนี้เสลดพังพร สมุนไพรมันจะมีเปรี้ยวมันจะไหลเวียนเลือดลมมันเป็นเปรี้ยวเย็นมันจะช่วยไหลเวียนได้เร็ว
มีมีต้นกล้าจำหน่ายไหม
อ่า ฮะเขากินใบมันเป็นส่วนใหญ่อ่าเขาจะกินใบมันไม่ไม่ค่อยกินรากแต่รากก็กินได้
ต้นต้นกล้ามีจำหน่ายใช่ไหมคะ
ฮะ
ต้นกล้ามีจำหน่ายใช่ไหม
ต้นกล้าเขากำลังเพาะอยู่ <laughs> เราก็ดูว่ามีอะไรจำหน่ายได้ก็ค่อยว่ากันฝ่ายกสิกรรมเขาจะนั่นอันนี้คือเสลดพังพรเนี่ยเสลดพังพรตัวเมียเนี่ย
ตัวเมีย
นะอันนี้เสลดพังพรตัวเมียนะนั่นน่ะเศษอาหารอ่ะนะพอดีพวกเรากินพืชเราก็เลยมีแต่พืช <laughs> อ่าเดี๋ยวเราเท